ประมวลภาพส่วนหนึ่ง ในงานคล้ายวันเกิดธิดาลูกทุ่งไทยขวัญใจมหาชนต้นข้าวสุปรียาเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ซึ่งน้องมีอายุครบ 13 ปีบริบูรณ์จ้า
สิ่งที่ หนูภาคภูมิใจมากนะคะที่มีคนรักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ จริงๆแล้วจะมี หรือไม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเวทีไหนๆมีมากหรือว่ามีน้อยนะคะ หนูก็ไม่เคย ไปคิดติดใจอะไรใดๆเลย เพราะว่าหนูขอแค่พ่อพ่อแม่แม่ FC รักหนู มาดูหนูร้องเพลงมาให้กำลังใจหนู ไม่ต้องให้เงินหนูก็ได้ แค่มีคนมาหน้าเวทีเยอะๆ หนูก็ดีใจแล้วค่ะ แต่ในวันนี้ที่พ่อพ่อแม่แม่ รักและก็เอ็นดูหนู มีมาลัยมาให้หนู เป็นจำนวนที่เยอะมาก และหนูคิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะคะว่าเป็นเงินเยอะขนาดนี้ หนูสัญญาตรงนี้เลยนะคะ ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะเป็นทุนการศึกษา หนูจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด ให้สมกับที่พ่อพ่อแม่แม่ ส่งกำลังใจมาให้หนู วันนี้หนูขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ปรบมือสักครั้งหนึ่งครับ
ที่ผ่านไป คือเสียงน้องต้นข้าวสุปรียา เป็นคำพูดจากใจ สื่อรัก ให้ FC ได้รับรู้ว่า น้องต้นข้าว คิดรู้สึกอย่างไร เมื่ออยู่หน้าเวที เมื่อเห็น FC มาเป็นแรงใจ กันเยอะๆกันอย่างเหนียวแน่น ธิดาทุ่งไทยขวัญใจมหาชนต้นข้าวสุปรียาจ้า